โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่กับช่องของผมนะครับ ผมก็จะมาเล่น challenge คุกกี้ของคุกกี้ผู้กล้าหาญ คุกกี้ที่ผมชอบมาก อวยได้นะ อวยได้สบาย เราก็จะมาเล่นให้คนดูนะ ผมก็ไม่ได้เก่งเลย ไม่ได้เก่งเลยแหละ กาก กากเลยแหละ แต่ผมก็จะมาเล่นนะครับ โอเค นี่มันเกราะอะไรเนี่ย ผมก็จะพยายามกระโดดแล้วกันนะ แล้วก็พยายามกระโดดนะ เพราะเนื่องจากว่า ของที่ผมใส่เนี่ย ยิ่งกระโดดแล้วก็จะได้คะแนน โอเค ไอ้เกราะนี่มันทำอะไรได้ เอาไว้ป้องกันเนี่ย ผมก็ไม่ค่อย ไม่ชอบอ่านหรอก โอเค เก็บเหรียญ กระโดด กระโดด เฮ้ย เดี๋ยวถุงเท้า ถุงเท้าด้วย พุ่งทะยานไปเลย โอเค โอเค สไลด์ เก็บเหรียญทองใหญ่ ไม่ใช่ทองแดง เก็บเลือด ก็ตัวใหญ่กระโดด กระโดด ปั๊บ อะ ชืบ โอเค เก็บไป เก็บไปให้หมด เก็บไป กระโดด นี่มันถุงเท้าอีก ถุงเท้าด้วยว่ะ เฮ้ย ต้องเก็บถุงเท้า โอ้ เกราะมันมีไว้อย่างนี้นี่เอง โอเค โอเค เก็บ กระโดดเก็บเหรียญ กระโดดเก็บเหรียญ กระโดด เฮ้ย นั่นมันอะไรวะ ถุงสีเงิน ถุงเงิน โอเค กระโดด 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 ถุงเท้าอีกแล้ว อุ้ย เกือบแล้ว ความโลภ โลภ โลภ โอเค เก็บไป เอ้า ทำไมไม่เก็บอ่ะ เออ กระโดดพลาดเองอะ อ่ะ เดี๋ยวตายแล้ว เดี๋ยวก็ตายแล้ว อีกไม่นาน เตรียมตัวตายเลย นอนแล้วเนี่ย สไลด์ตายแล้วเนี่ย เออ ความตาย สะดุดเหรียญตาย อนาถแท้ ระดับเอมเมอรัลด์ ผงให้พรแคนดี้วิเศษ โอเคเก็บ ได้ของเพียบ เข้าใจละ โอเค เยอะแยะเต็มไปหมด หีบจิ๋วได้แหละ โอ้โห ตัวนี้ก็ชอบนะสมัยก่อน เนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยก็ชอบนะสมัยก่อน ก็ตัวเก่าๆแหละ คือเป็นตัวเก่าๆที่ถ้าเกิดใครเคยเล่นคุกกี้รันสมัยก่อนน่ะ คุณจะคิดถึงมันแน่นอน เพราะตัวพวกนี้มันก็ไม่ได้ถือว่ากากนะ มันถือว่าเก่งมากเลยในสมัยก่อนนะ สมัยก่อนไม่ใช่ขี้นะ สมัยก่อนนี่ถือว่าโหดเลย โอเค challenge คุกกี้ งั้นผมก็ challenge ตัวอะไรอีกดี โอเคผมก็ลองคุกกี้ผู้กล้าหาญใหม่อีกครั้งหนึ่งกันนะ ลืมไปได้ว่ามันเป็นของเนี่ย โอเคต้องออกไปจากที่นี่ โอเค กระโดด ฮึบ ก็จะพยายามกระโดดแล้วกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าคุกกี้ผม เพราะเนื่องจากว่าของที่ใส่เดี๋ยวกระโดดแล้วจะได้คะแนน กระโดด เกือบแล้ว โหทับคีบหนูอีก กระโดดอุ้ยแหลกๆกระโดด กระโดด กระโดดเก็บเลือดกระโดดเก็บเหรียญกระโดด คราวนี้กระโดด2ที ได้คะแนนเยอะเลย ก็ว่ากระโดด2ที กระโดด double jump มันจะได้คะแนนเยอะกว่า โอเคพุ่งไปเลยพุ่งทะยานไปเลย เฮ้ยอ้าว ความโลภความโลภ เมื่อกี้ใส่ที่ไม่เก็บความโลภล้วนๆนะครับโลภ โอเคก็เก็บ โอเค กระโดดกระโดดกระโดด กระโดด โอเค เก็บไป พยายามเก็บให้ได้เยอะๆและพยายามอย่าโลภมาก ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะได้คะแนนน้อย อย่าโลภมาก โอเค กระโดด กระโดด โอเค กระโดด โอเค กระโดด กระโดด ตอนนี้ก็กระโดด double jump กระโดด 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 แล้วก็กระโดด เหยียบเยลลี่ เยลลี่สีเหลือง สีชมพู โอ้ กระโดด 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 โอ้ย เลยพลาด โอ้โห พลาดสอง พลาดไปเยอะ เอ้า เอาอีกแล้ว ตายแบบเดิม วนเวียน จะตายที่เดิมไหม โอ้ ตายที่เดิม ที่เดิมเป๊ะๆ โอเค ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ก่อนที่จะจบ มาดูกันที่ได้แหละ โอเค ก่อนที่จะจบ งั้นผมขอจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จบ ดูก่อนที่ได้อะไร ไหน หน้าไหน อยู่หน้าไหน หน้า 2 ป่ะ อ้าว ก็เขียนอยู่ในหน้า เออ เฮ้ย ผีหลอกไปเนี่ย เออ ช่างแม่ง โอเค กิจกรรม โอ้ ของเยอะเลย โอเค ผลิตได้แล้วเหรอ งั้นก็ทำ โอเค แต่ยังใส่เลย ไอ้ตรงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย ความโลภ ความโลภอยากหาให้เจอ โอเคนะ ผมก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่มาดู